สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ Arnon Football นะครับ
หลอดไฟสวย
ตอนนี้มืด ฮะ
เติมน้ำมา
นนไปหยิบน้ำท้ายรถให้พ่อหน่อยได้ไหมไปถือไอ้นั่นเลยไป
วันนี้นะครับ
ท้ายรถเอ้ยหนูเปิดไม่ได้นี่หว่าท้ายรถ
เลิกแข่งฟุตบอลแล้วนะครับ
พี่นนท์เปิดท้ายรถไม่ได้ น้ำท้ายรถ
ขออนุญาตปิดแฟลชนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ เครื่องจะเสียนะครับ เพราะว่าใช้โทรศัพท์ในการถ่ายทำนะครับ เดี๋ยวเปิด เครื่องออกมาก่อนนะครับ
ทำไมไม่ทำ พี่นนท์ ทำไมไม่ทำไอ้นั่น
ทำอะไร
แสง มันมองไม่เห็น
เดี๋ยวมันพังเครื่องอ่ะ
มันมองไม่เห็นทำแสง
ขออนุญาตไม่เปิดแสงเปิดแฟลชนานนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องจะเสียนะครับ คนก็เริ่มทยอยกลับกันแล้ว
เพราะว่าเขาปิดไฟสนามแล้วนะครับ
ตอนนี้เลิกแข่งแล้วนะครับ
ใช่นะครับ เอาให้นนท์ถ่ายต่อนะครับ
จะมีเสียง ของ ตัวอะไรบางอย่างมาด้วยนะครับ เสียงแบบนี้คนน่าจะเคยได้ยินแล้วมั้งครับ นะครับ ตอนนี้ มืดมากๆเลยนะครับ เพราะว่าในสนามที่เขาใช้แข่งในการแข่งฟุตบอล ปิดไฟหมดแล้วนะครับ จะได้ไม่มียุงครับ
หาอะไรหนุ่ม
ไม่ได้หาครับ
ต้องส่องไฟหาอะไร หาแมลงเหรอ
หาหมดเลย
อยู่บนต้นไม้นู่น ไม่เจอมันหรอก
เมื่อกี้เขาบอกว่าหาอะไร เมื่อกี้เขาบอกว่าหาอะไร
มาดูนะแมลงจะมาอยู่ตรงนี้
แมลงจะมาอยู่แถวแถวนี้นะครับ ขออนุญาต มีมดมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ มด หาย ดูนี่นะ ตรงก้อนหิน อยู่ตรงนี้ นี่ ตรงที่เราเห็นเป็นจุดๆเดินได้นะครับ
พี่นนท์ตกใจอยู่
มดนี้ตัวเล็กมากเลยนะครับ วันนี้นะครับพวกเราได้ของเล่นใหม่นะครับเป็นรถบังคับ นะครับเป็นแบบใช้รีโมทรุ่นใหม่นะครับทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับ
กระโดดข้ามไม่ได้แล้วอ่ะ เอานะ
พ่อมานี่หน่อย
พ่ออยากข้ามแต่ข้ามไม่ได้
ทำไมอะลูก
มันมืด
เอามือให้พี่นนท์ส่องให้สิ เอาไปไป ข้ามเร็ว
โอ้ใจนี้
ไป
แม่หนูส่งให้นะ พี่นนท์ ข้ามไปสิ พี่นนท์มาถือให้หน่อยเอาถือ
ไม่รู้หรือเปล่านะครับว่าแถวนี้จะ มี ลูกว่าจะมีงู ไหมครับ
ไม่เห็น
เพราะเมื่อวันก่อน พวกเราเจอเรื่องงู ตรงแถวแถวนี้นะครับ แล้วก็แมงมุมเกาะขา ตรงขาตรงส่วนตรงนี้เลย นะครับ
พี่นนท์ส่อง แล้วหนูจะมองเห็นหนูแบบนี้ มองไม่เห็น โอ้ยเจ็บ
เอาด้ามไปสิ
เอา
ไม่งั้นตกแน่
นี่นะ
วันนี้นะครับ พ่อเขาเรียกว่าจิ้งอะไรนะ
จิ้งเหลน จิ้งจก จิ้งเหลนหรือจิ้งจก
อยู่ที่พื้นก็จิ้งเหลน
พ่อวันนี้เจอตัวอะไรไม่รู้ด้วย
จิ้งเหลนนะ
มันออกมาจากเครื่องซักผ้า ตอนนี้นะครับเลิกกันหมดแล้วครับ ก็จะไปรวมตัวกันอยู่ตรง แถวแถวตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นนะ
มืดมากเลย
ตรงแถวแถว
ตอนนี้มืดมากเลยนะคะ
ตรงนี้
นี่ดูสนามเขาปิดหมดแล้ว
นะครับ
อุ้ยแสบ นี่สนามเขาปิดหมดแล้วดู ส่องมา ส่องทั่วๆสิ อันนี้
ขอย่อส่วนลงนะครับ อันนี้เราใช้การซูมแบบดิจิตอลแล้วนะครับ
นี่นะครับ นี่นะคะ เหมือนยานอวกาศเลยพี่นนท์เนี่ย เหมือนยานอวกาศมารับเลยเนี่ย พ่อพี่นนท์ชอบมาจ้องตาหนูอ่ะ
มันงงไปหมดเลยกับไฟฉายของเรากับไฟฉายกับแฟลชนี้เนี่ย
มองไม่เห็น
ดูนะก่อนนะครับมีผีออกมาครับ <laughs> น่ากลัว น่ากลัวจริงๆแหละ เอาฟานขอถ่ายตอนที่ผีหน่อยสิ <laughs>
มองไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็มืดมากๆเลยนะคะ
พี่นนท์ ถือ
เราจะเห็นเป็นสีดำไปหมดเลยนะคะถ้าเราไม่ได้เปิดไฟ
ไม่เห็น โอ้โห มาทางนี้
กี่โมงแล้วนนท์
มาใกล้ๆ
ดูก่อนนะครับ
ดูก่อน
1 ทุ่ม 11 นาที 1 ทุ่ม 11
เราจะไปดูไอ้นั่นต่อ
เดี๋ยววันนี้นะครับจะมีการถ่ายวิดีโอสั้นเรียนการเรียนเทควันโดอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ไปพี่นนท์ไปดูเหมือนเมื่อวานกัน อาเชอาเจอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว